ใช่อันนี้ธรรมชาติเขาสร้างให้
อะไรที่มันแบบ
เราตกใจในความแบบโอ้โหแบบมีอย่างนี้ด้วยเราไม่
เราอะเนาะ เรา
ถ่ายหนังเนี่ย
ค่อยได้มาเปิด เราไม่ค่อยเห็น
มาถ่ายหนังแล้วก็
เราไม่ค่อยเห็น
ตอนนี้มัน
เป็นแบบฉากที่มันเป็นแบบ
ไม่ใช่ไม่ได้เห็นเพราะมันเป็นตอนนี้มันก็เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยอะนะเพราะนักท่องเที่ยว100%ไม่ได้เห็นเนาะ
อืมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้า
เขาไม่มาก็ไม่ได้เห็น
แบบนี้ก็แบบนี้ก็แบบโหแบบเราดูใน
เหมือน เหมือนครั้งแรกที่เราไปโปรโมทที่กรุงเทพอะเนาะ
เรา
เราก็ไม่รู้จะบอกเขาว่านี่คือต้นอะไรเพราะมันมีแต่รากอย่างเงี้ยเขาไม่คิดว่า
มันสานกันเป็นเต็มไปหมดเลยเนาะอืม
มันจะมีแบบนี้จริงๆอะเนาะ
ที่จริงรากคือเขาเกาะเกี่ยวกันไปเป็น
ใช่
มันคนละต้นคนละพันธุ์ละเนาะบางอันอะเนาะแต่เขาเกาะกันแบบ
ใช่ จนไม่รู้ว่าเป็นของต้นไหนเลย
แน่นไปเลยอะเนาะเออแน่นแบบว่าเราตกใจมากนะมาเห็นครั้งแรกคือมันมหัศจรรย์จริงๆมันเขาเกาะเกี่ยวกันนี่มหัศจรรย์ลาน
แต่ชาวบ้านที่นี่เขาก็เห็นเป็นเรื่องปกติอะนะเราไม่คิดว่า
ตะบูน อ๋อ ลานตะบูนคือต้นตะบูนคือต้นนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
วันหนึ่งมันจะเป็น ใช่ก็มีปนกันนะอันนี้คือตาตุ่มนะ
อ๋อ ปน ตะตุ่มอืม
ตาตุ่มด้านล่างของเป็นตุ่มๆจะเป็นของต้นนี้นะเป็นของต้นตาตุ่ม
อืม อืมแต่พอลากมาอยู่ด้วยกันคือดูไม่ออกเนาะ
แต่ถ้าอันนี้คือตะบูนนะตะบูนเขาก็จะเรียบ
ว่าเป็นรากเออว่าเป็นรากตัวไหน
อ๋อตาตุ่มอันนี้คือตาตุ่ม
อืม
ใช่ถ้าเป็นตาตุ่ม
ผิวมันไม่เหมือน
เออ
ถ้ามีตุ่มๆเป็นของต้นนู้นนะ
กัน
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีตาตุ่มกับตะบูนที่ปนกันนะ
อืมอืม ลุง
มีส่วนใหญ่ก็จะ 2-3 สายพันธุ์นะ
ลุงเลว่าไงมาเห็นครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ครั้งแรกครับ
ตกใจไหมมหัศจรรย์
ก็เป็นบุญตาวาสนาใจ
ที่แม้แต่คนอยู่ทะเลเองก็ไม่ได้เห็นนะ
ก็ไม่ใช่คนเคยเห็นทุกคนใช่ไหมแล้วแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีทุกที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่ส่วนใหญ่มันก็อาจจะมีอยู่ในป่าลึกนะเพราะว่ามันจะเราก็จะไม่สามารถเข้าไปถึงนะ
อืม อาจจะมี เออ แต่อันนี้คือเหมือนกับชาวบ้านค้นพบแล้วก็มาทำอืม
เพราะอย่างมัน เป็นป่าชั้นในอะนะ เพราะเวลาเราไปเที่ยวที่อื่นเขาก็จะพาเราวิ่งเลาะริมคลองก็จะเจอพวกโกงกางลำพูอะไรพวกนั้นนะ
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นมาดูแบบนี้ใช่ใช่ใช่
แม้แต่ของจังหวัดพังงานะพังงาได้ที่สองรองจากเรานะ
อืมเขามีลานแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่มีเราก็อุตส่าห์เช่าเรือไปดูเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อไม่มี
เราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
อ่า
เหมือนผ่อนคลาย
ดูแบบมันมีแบบ บำบัดใช่ไหมธรรมชาติบำบัดเนาะ
เนี่ยถ้าถอดรองเท้าลองนวดเท้าได้เลย
เอาเหรอเอาชาวลองดูสินวดเท้าองเล
มันก็
เฮ้ย
นวด
รองเท้าแตะลองนวดมันก็
เอาออกก่อนเลย
เอาลองดูสิเอาเราลองเดี๋ยวลองดูบ้างนะคะแกบอกว่า
จะนวดดีนะให้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่งนะ
เอาออกก่อนเลยอ่ะ
เป็น
มันนวดดีเลยแหละ
ถ่ายเท้าตัวเองด้วย
เขาบอกว่าเคยเที่ยวไทยนี่ลงไปนอนกิ้งเกือกเลยนะคะ
นอนเลยแต่เรานวดลองนวดเท้าดูมันจะ
อ๋อเดี๋ยว
ดีดีเยอะเลยแหละ
นี่อ๋อมันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันก็เหมือนกับไม่สม่ำเสมอมันก็แบบ
ใช่
เรานวด
อันนี้คือตะบูนนะ
ถ้าเดินไปก็คงนวดเนาะ นวดเท้าได้โอ้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกผักปงนะ
อ๋อมีผักด้วย
อันนี้ผักปงยอดของเขาก็จะกินได้นะ
น่าสนใจนะคะ เนี่ยรากเต็ม รากเขาสานกันแน่นมากเนาะแน่นเป็นตาข่ายเลยนะ
ต้องนวด
สานแน่นเป็นตาข่ายเลย
มันมีคนมาถ่ายรูปนะถ่ายรูปของต้นตะบูน แล้วก็ได้รางวัลลุกขะต้นไม้นะ
อืม อ๋อเหรอคะ
แล้วทีนี้ก็พอเรื่องก็เข้าไปในกรมนะกรมป่าไม้ก็มีหน้าที่มาต้องขยายพันธุ์
อืม โอ้นี่ดูสิดูความสวยของเขานะคะ
ก็ถ้าให้คน
เนี่ย จริงๆแหละถ้ากล้องแบบถ่ายแบบเนี่ยเห็นจะเห็นแบบเขียวๆเป็นตะไคร่จับ
แต่โซนนี้ไม่มีนะ ก็ที่นี่เหลืออย่างเดียวที่ชุมชนเรายังไม่ได้ทำก็คือพาชมหิ่งห้อย
อืม
แค่เป็นฉากหนังที่ว่า
อ๋อหิ่งห้อย
หิ่งห้อยใช่ไหม
ใช่แถวเกณฑ์เมื่อกี้ที่เห็นเป็นต้นลำพูทั้งหมดหิ่งห้อยที่ชอบอยู่
นี่คือ วันที่อากาศ
อืม ใช่ใช่
ที่นี่ก็เหลืออย่างเดียวที่ชุมชนเรายังไม่ได้ทำอย่างเป็นทางการนะ
ของเราเปิดตัวปีไหนนะคะ
โอ้เราเปิดมา 56เราส่งไปประกวดเราได้ที่หนึ่งของประเทศนะ
56ใช่ไหม 56 สองปี 2556อืม
พอเราได้ที่หนึ่งของประเทศแล้วเราก็เริ่มทำต่อมาเรื่อยๆนะ
ก็แสดง
อืม ต้นตะบูนลานนี้คือลานตะบูนแต่คือมีต้นตะบูนเป็นหลัก
ใช่ ใช่
จริงๆก็มีต้นอื่นด้วยก็คือต้น
มันมีตะตุ่มมี
ตะตุ่ม
บริเวณนี้จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะมีไม้ฝาดโปงทองอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ อืม แต่ว่าก็คือเป็นต้นเป็นหลักก็คือตะบูนเนาะ
ใช่
ตะบูน ถือว่าแบบ
ไอ้กองไม้เขากองไว้ทำไม
ถือว่าเป็นทรัพยากร
อันนี้
ล้ำค่าของชุมชนเลยเนาะนี่
คือกองอันนี้เมื่อก่อนสะพานน่ะเราเขาทำเป็นไม้ไผ่ให้เราเนาะ
เขาจะมาซ่อม
อืม
พอมันพังเลยเราเลือกไปกองไว้นะ
อืม
แล้วเราก็ไปซื้อไม้จริงมานะ
ก็เอาไม้พวกนี้
อืม
เนี่ยพวกนี้มันจะทนนะ
ใช่อันนี้เราก็ซ่อมต้องซ่อมกันเองนะอันนี้ก็ชุมชนต้องทำกันเองเนี่ยเขาก่อนก็ทำให้เราเป็นแบบนู้นนะ
อืม
เราก็คือเก็บค่าเรือจากนักท่องเที่ยว
อืม
ใช่
รายได้ที่มาจาก
อืม
ใจเราก็เก็บเราที่นี่เราจะมีทุกกลุ่มนะมีกลุ่มมัดย้อมกลุ่มเรือกลุ่มอาหารเราจะแบ่งกลุ่มกันเลย
อืมดูความมันนี้ของเขา อืม
ที่นี่ชุมชนเราโชคดีที่มีทรัพยากรครบนะเรามีทั้งทะเลทั้งบกนะมีทั้งไร่นาสวนผสมนะ
อ๋อ
เราจะตั้งประมาณเกือบ20กลุ่มนะและให้ชาวบ้านคนในชุมชนเราไปเลือกเข้าเอานะ
มีครบ อืม อืม
จะเข้ากลุ่มไหนเวลาเราเรียก
รายได้เสริมเข้ามา
ใช่เวลาเราเรียกประชุมอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกหัวมาเลยแล้วก็จ่ายงานออกไปเลยเวลามีภาครัฐมี
อืม อืม
โครงการจะคุยกับชาวนาเราก็เรียกกลุ่มชาวนามาเลย
สวยมาก
มันจะง่ายมันจะเร็ว
แบบนี้ก็เวลา